เคครับสำหรับการทดลองนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปในตอนที่ 12 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Ultra Sonic ตรงนี้นะครับ มาหยุดการเคลื่อนที่ของน้องหุ่นยนต์ของเรานะครับ แล้วก็ให้เปล่งเสียงออกมาด้วยนะครับ ว่ามีวัตถุอยู่ด้านหน้านะครับ พร้อมทั้งโชว์ไอคอนบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นหน้าเบ้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นหัวใจก็ได้ครับ เพื่อให้ แสดงสถานะว่าหุ่นยนต์ของเรามีวัตถุอะไรอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดูเลยนะครับ วิธีการให้น้องผมทำงานเบื้องต้นนะครับ ผมจะให้กดปุ่ม A ก่อนนะครับ เพื่อสั่งให้น้องทำงานนะครับ เพราะนั้นวิธีการก็คือผมจะเลือก loop on button ออกมานะครับผมลบของเก่าทิ้งก่อนนะครับ เลือก input นะครับ แล้ว on button ออกมานะครับ ปุ่ม A นะครับ ผมใช้ปุ่ม A นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมมาเลือก loop while นะครับ ถ้าขี้เกียจหานะพิมพ์ไปเลยนะครับ WHILE นะครับ loop while ตัวนี้นะครับ ดึงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องใช้ตัวเซนเซอร์ใช่ไหมครับ Ultra Sonic ผมก็ไปเอามาจากที่เดิมเลยครับ Read Ultrasonic จากห้อง Maqueen ตรงนี้นะครับ เอามาวางไว้ด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย while ตรงเนี้ยผมจะต้องมีเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบตัวเปรียบเทียบอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเป็น logic ตัวนี้นะครับ comparison นะครับ ตัว logic ตัวนี้นะครับ เอาที่เป็นมากกว่าน้อยน้อยกว่าตรงนี้นะครับไปนะครับ แล้วก็มาวางไว้ใน loop while ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็เอา read ultrasonic centimeter เนี่ยมาวางอีก ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลือกที่มากกว่า 5 มากกว่านะครับ มากกว่า แล้วก็พิมพ์ไป5เซนติเมตรนะครับ 5 ตรงนี้คือหน่วยเซนติเมตรนะหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้ามีวัตถุ อยู่ในระยะ5เซนติเมตร4 3 2 1เนี่ยครับ เราต้องการให้หุ่นยนต์มันหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เลข 5 แต่ถ้าท่านใดอยากจะให้ใกล้กว่านี้ก็มาแก้ตัวเลขตรงนี้นะเป็น 4 3 ได้หมดเลยนะครับ หรือให้ไกลกว่านี้ก็เป็น6เซน7เซนก็มาแก้ตรงนี้ได้ครับ พอเจอ ถ้ามีวัตถุที่มากกว่า5เซนติเมตรนะครับ อยู่ไกล5เซนติเมตรเราจะให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ คือให้มาทำใน loop do ข้างล่างนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เงื่อนไขตรงเนี้ยเป็นเท็จนะครับ ก็จะให้หุ่นยนต์มันหยุดนะครับ เพราะนั้น ถ้ามันเดินอยู่เนี่ย มันยังไม่เจอวัตถุใด ๆ ในรัศมี5เซนติเมตร มันจะทำใน do ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือจะให้มอเตอร์นะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ do ตรงนี้นะครับเข้ามาใน Maqueen นะครับ เข้ามาในส่วนของมอเตอร์นะครับ ทั้ง 2 ล้อเลยนะครับ เพราะนั้นก็duplicate มาครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายนะครับ ขวานะครับ หรือท่านใดครับ เอามาอันเดียวก็ได้ครับ เลือกเป็น all นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ซ้ายขวาก็ค่าเท่ากันนะครับ ให้เดิน forward ก็คือเดินไปด้านหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความเร็ว 150 แล้วกันนะครับ ทั้ง 2 ล้อนะครับ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าวัตถุ อยู่หน้ามันเนี่ยมีค่าเกิน5เซนติเมตรก็คือมากกว่า5เซนติเมตรเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ เจอวัตถุนะครับ คือน้อยกว่า5เซนติเมตรมันจะหลุด loop มาด้านล่างตรงนี้ครับ เราต้องการให้เขาทำไมครับ ต้องการให้มอเตอร์มันหยุดถูกไหมครับ เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมาสั่งมอเตอร์หยุดนะครับ เข้ามาที่ Maqueen นะครับ มอเตอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ all นะครับ เป็นแบบนี้ให้มัน stop นะครับ หยุดนะครับ พร้อมทั้งนะครับ เล่นเพลงให้ผมสักเพลงหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ ปั๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ ผมให้ระยะเวลาการเล่นเพลงเอาเป็นสักครึ่ง beat แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้โชว์ไอคอนหน้าบึ้งให้ผมด้วยแล้วกัน ผมก็มาหาโชว์ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นหน้าบึ้งนะครับ นี่ครับหน้าบึ้งของผมเป็นแบบนี้นะครับ โอเคทำการเซฟเลยนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ 7 นะครับ เดี๋ยวผม ลากไปนะครับ ฟึบแบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการเปิด power on ของผม power มัน on อยู่แล้วนะครับ ก็กดปุ่ม A ไปนะครับ หุ่นยนต์ก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ถ้าท่านวางกับพื้นหุ่นยนต์ก็จะเดินเป็นเส้นตรงนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ มีวัตถุมาอยู่ด้านหน้าของเขานะครับ ในรัศมี5เซนติเมตรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดนะครับ พร้อมทั้งแสดงหน้าบึ้งออกมาด้วยนะครับ จะให้หุ่นยนต์ทำงานต่อก็กดปุ่ม A ใหม่ แบบนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำการหยุดทุกครั้งที่มีวัตถุที่อยู่ด้านหน้ามันแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการทดลองนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ เดี๋ยวว่ากันต่อการทดลองหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ